สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทรดเป็นเพื่อน Channel นะฮะ วันนี้วันที่ 8 สิงหาคมนะครับ 7 โมงเช้านะฮะ เช้ามากๆนะครับ ก่อนไปทำงานนะ โอเคครับออเดอร์แรกของเรานะฮะ เรากดซื้อขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เส้นให้ดูนะฮะ ว่าเรามองว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะฮะเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับ และออเดอร์นี้นะครับ เราก็เผื่อเวลาไป 5 นาทีนะ เห็นว่ากราฟเนี่ยเขาวิ่งทะลุเส้น trend line ไม่ใช่ trend line สิ เส้นแนวรับปัจจุบันเดิมอ่ะมันเป็นเส้นแนวต้านถูกไหมครับ เส้นสีแดงนี้นะ เอ้ยเส้นสีเขียวนี้นะฮะ ก็จะมีกราฟที่วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับลงมา ตอนนี้กำลังกลับลงมา เราก็มองว่าเขาลงมาถึงบริเวณแนวรับนะ ก็อาจจะกลับตัวขึ้นไปได้ภายใน 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าออเดอร์แรกของเราในเช้าวันนี้นะฮะ ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับปัจจุบันกราฟวิ่งทะลุเส้นที่เราตีไว้นะ ก็เป็นได้ว่าเราตีแนวไม่ละเอียดนะครับ อาจจะตีแบบคือเราไม่ละเอียดแล้วเราก็เข้าออเดอร์เร็วเกินไปนะ จริงๆเนี่ยตรงนี้มันจะมีอีกแนวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราทำการขยับเส้นลงมาที่แนวด้านล่างแล้วนะแต่ว่าก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาทีนะครับ ที่เผื่อได้ลุ้นแน่เผื่อแท่งนี้นะครับเขาปิดเป็นเขียวใหญ่นะ เราก็น่าจะยังได้ลุ้นนะครับ หรือเราอาจจะแพ้ก็ได้นะเขาอาจจะแค่แบบเหมือนกับว่าไม่สามารถทะลุไปได้ แต่ว่าไม่สามารถกลับตัวขึ้นไปอยู่ในออเดอร์ของเราได้ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเข้าไปเนี่ยจุดที่เราเข้ากับกราฟปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าห่างพอสมควรนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราเองเราเข้าพลาดเองนะฮะ ระหว่างที่รอเวลาจบออเดอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากจะลองเทรด Binary Option หรือว่า IQ Option เหมือนกันแบบนี้นะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็จะได้เปิดบัญชีนะครับจะได้รับเงินทดลองนะเอาไปลองเทรดกันดูก่อนได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากติดตามการเทรดโปรเจกต์นี้นะครับว่าจะไปถึงแค่ไหนนะครับ หรือว่าจะไปถึงฝั่งฝันหรือว่าจะจบลงตรงไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้นะครับ โอเคครับออเดอร์แรกของเราในวันนี้ก็จบชนะไปอย่าง เฉียดฉิวฉิวเฉียดนะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามองว่าถ้าเราตีตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านอีกแนวหนึ่งที่เป็นแนวย่อยๆตรงนี้นะครับนะเป็นเส้นสีแดง เมื่อกราฟเนี่ยเขาวิ่งขึ้นไปจนถึง เส้นสีแดงแล้วนะฮะแล้วเขาก็มีการไม่สามารถผ่านไปได้ก็ทะลุลงมานะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ย เสียวๆนะฮะตรงนี้นะครับเป็นออเดอร์ที่ 2 ของเราจบในแท่งนี้เลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้รีบกดไปนิดนึงเพราะมัน 30 วิสุดท้ายแล้วเนาะ ก็เลยกดไปนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเป็น มีแนวต้านเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้าเนี่ยก็คือแท่งเมื่อกี้ที่เราปิดออเดอร์นะฮะมันปิดใต้เส้นแดงมี reject ขึ้นไปแล้วก็ปิดใต้เส้นแดงนะครับ แต่ว่าแท่งนี้ยังไง อึด โอเคครับเท่ากับวันนี้เรา win ไป2ออเดอร์นะฮะแบบ วิสุดท้ายนะครับออเดอร์ที่ 2 ของเราในวันนี้นะฮะแต่ว่า ถือว่าเรามากับดวงแล้วกันเนาะเรามากับดวงแล้วกันนะครับ แต่ว่า ไม่ว่าจะยังไง ก็ถือว่าวันนี้เรา win ไป2ออเดอร์จบตามเป้าหมายของเรานะก็ต้องถือว่าดวงดีแล้วกันนะครับวันนี้ แล้วมาสู้กันต่อพรุ่งนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ